เราประวัติต่อนะฮะชีวิต24ปียายจ๋าในเบลเยียมเนาะจากการที่เราเข้ามาอยู่ในเบลเยียมแล้วนะคะจากได้บัตรประชาชนทำงานร้านอาหารยายจ๋าก็สนุกสุดมันนะคะทำงานร้านอาหารควบคู่กับการเช้าเข้างานบ้าน3ชั่วโมงเนาะ4ชั่วโมง3ชั่วโมง7โมง8โมง9โมง10โมง ก็4ชั่วโมง4ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไปทำงานต่อร้านอาหารจาก11โมงถึงบ่าย2 5โมงถึงเที่ยงคืน5ทุ่มเที่ยงคืนนะคะมันก็สนุกแบบนี้มาจน3ปี มีเงินส่งบ้านนะคะมีบัญชีเป็นของตัวเองจากสามีสอนเนาะและหนึ่งสิ่งนะคะชีวิตยายจ๋ามาอยู่ตรงเนี้ยการเปิดใจของฝรั่งสวัสดีครับฝรั่งนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการมีบัญชีเป็นของตัวเองเกี่ยวกับการ ระบบการเข้าแต่งงานเมียมานะคะเขาบอกเลยว่าฉันแต่งงานกับเธอมาเนี่ยนะเงินเดือนฉันขึ้นได้เท่านี้เท่านี้แต่เราพอเรามาทำงานแล้วหาเงินได้เราไม่ได้มองจ้อง ในส่วนเงินที่เขาจะให้เราหรือไม่อันนี้พูดจากตัวเองนะคะเนาะในความคิดของเราเรามองเพียงแค่ว่าขอบคุณเห็นเขาเปิดใจก็โอเคแค่นั้นก็ค่ากินค่าอยากของเราก็ไม่ใช่น้อยถูกไหมค่ากินค่าอยากของเราเขาก็ไม่ได้บอกให้เราจ่ายให้นะคะ พอทำงานไปในความรู้สึกช่วง3ปี นะพ่อแม่เนี่ยเราจะไม่ค่อยห่วงมากเท่าไหร่เพราะว่าพ่อแม่เขามีพ่อมีแม่พี่น้องลูกเต้าตรงนั้นเขาผูกพันแต่คนที่ห่วงสุดใจยายจ๋าก็คือลูกสาวนะโทรไปบางทีไม่สบาย ป่วยแม่ก็ดื่มด้วยพ่อก็เมาด้วยนะทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างหลายอย่างเลี้ยงหลานควบคู่เข้ากันตอนนั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตเนาะบ้านเรายอมรับเขาก็ไม่ได้ทิ้งหลานนะคะไม่ได้เลี้ยงหลานให้อดอยากแต่ยามเจ็บป่วยสุดทรมานผ่าน1ปี ในความรู้สึกว่าเราคงไม่คิดเอาลูกมาเพราะเราคิดว่าเราทำงานเก็บเงินได้มากๆแล้วเราก็กลับบ้านแต่พอผ่าน1ปี2ปี2ปีกว่าๆเราหนึ่งความมั่นใจ สามีนะคะมั่นใจฝรั่ง ว่าเขาดูแลเราดีแต่ละปัญหาที่เราทุกข์ใจ เราคุยกับเขาได้ทุกเรื่องปลดล็อกได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องหรืออะไรก็ตามแล้วเรื่องของลูกทรมานเขาจะพูดเสมอว่าเธอไม่มีความสุขฉันก็อยู่ไม่ได้นะ ลูกเจ็บป่วยครั้งสุดท้ายยายจ๋านอนไม่หลับเนาะ เพราะหัวอกแม่เนี่ยความห่วงลูกเนี่ยมันสุดของที่สุดห่วงพ่อแม่ก็ไปอีกเลเวลหนึ่งนะพูดตรงๆถามว่ารักไหมห่วงไหมยายจ๋าเป็นคนที่รักแม่มากนะคะห่วงแม่ห่วงพ่อเนี่ยห่วงไปอีกเลเวลหนึ่งเพราะเขาโตแล้วเขาดูกันได้และเขาก็ยังเลือกในครอบครัวของเขาก็คือพ่อแม่เนาะแล้วก็ลูกๆที่อยู่ตรงนั้นในจุดปัจจัยที่เขาห่วงมากกว่าห่วงเราอันนี้คือพูดความเป็นจริงห่วงมันแตกต่างนะ แต่เราจะจดจ่ออยู่ที่ลูกพอในปีที่3 ยายจ๋าก็คุยกับสามีนะความรู้สึกว่ามั่นใจสามีหนึ่งเรามีงานทำ เป็นหลักค้ำประกันตัวเองสองเรามีเงินอยู่ในบัญชีที่เริ่มสะสมเล็กน้อยจากเหลือเผื่อส่งไปบ้านแล้วนะคะในกระเป๋าตัวเองสามในตอนนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันก็อยู่ได้ ยายจ๋าหันไปคุยกับสามีสามีบอกว่าเออดีแล้วโอเค งั้นพอ3 ปีปั๊บสามีบอกว่าก่อนไปรับลูกเราก็ไปทำเอกสารก่อน เปลี่ยนสัญชาติ นะเพราะเมื่อก่อนนี้3 ปีเปลี่ยนสัญชาติก็ยื่นเอกสารเก่าที่เรามาจากเมืองไทยนี่แหละเนาะเข้าอำเภอนะคะแล้วก็ไปสแตมป์นู่นนี่นั่นหลายอย่างทางบรัสเซลเนาะทางเหมือนกงสุลบ้านเราสแตมป์กงสุลเข้าสถานทูตได้สแตมป์แล้วก็มาที่อำเภอแต่กระดาษเราโชคดีคือกระดาษเรายังอยู่ในอายุขอสัญชาติไม่ต้องวิ่งกลับใหม่เนาะสมัยนู้น3 ปียายจ๋า3 ปีนะคะพอหลังจากเดินเรื่องลูกเราได้บัตรประชาชนได้สัญชาติเสร็จเราก็ไปรับลูกมายายจ๋าเป็นคนกลับไปเดินเรื่องลูกคนเดียวนะคะ คนเดียวเนาะพอใช้เวลายายจ๋าซื้อตั๋ว ไปกลับระหว่างเบลเยียม นะพอเดินเรื่องเสร็จสำหรับการเดินเรื่องลูกนี่บอกเลยนะ3 อาทิตย์จบ ง่ายมาก เพราะทำวีซ่าติดตามแม่มานะคะในสมัยนู้นเนาะแต่ปัจจุบันนี่ไม่รู้ยังไงถ้าใครมีประสบการณ์ใหม่ๆก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ตอนนั้นง่ายมากนะคะ3 อาทิตย์จบ สามีก็จะสเต็ปเอกสารแล้วก็เข้าถามในสถานทูตเลยโดยตรงเพราะเขาจะมีคนเบลเยียมทำงานอยู่ตรงนั้นเขาก็จะบอกเมียว่าเอออย่างนี้อย่างนี้นะเธอไปทำแค่อย่างนั้นอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ดูนิ่งดูเงียบแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ว่าตอนแต่งงานหรืออะไรก็ตามตามขอวีซ่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเหมือนกับเขา connect กับสถานทูตทุกอย่างเนาะบอกให้เราเธอวันนี้เธอไปเซ็นอันนี้นะอันนั้นนะอันนั้นนะเขาจะถามเธออย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอะไรที่แบบละเอียดมากเราก็อุ่นใจนะคะ ทีนี้ พอยายจ๋าเดินเรื่องเอาลูกสาวมา ก็มาอยู่บ้านหลังนี้นะคะแล้วยายจ๋าก็ทำงานร้านอาหารเหมือนเดิมเพราะตอนไปก็คือลาไป เนาะ พอไปทำงานเชื่อไหมอะลูกมาอยู่เนี่ยไม่ถึงเดือน แต่ยายจ๋าก็เห็นความอบอุ่นก็คือมีปู่มีพี่สาวมีน้องสาวสามีเนาะแล้วก็เลยไอ้เจ้าตัวเล็กน้องคนเล็กก็เหมือนกันลุงป้าคือเวลคัมยินดีต้อนรับกับเด็กมาก อย่างน้องสาวคนรองที่เหมือนจะไม่ค่อยชอบเราคือขัดใจเพราะแม่สามีเราไปเอาเราช่วงระหว่างที่แม่กำลังจะสิ้นอยากให้พี่ชายดูใจแม่ก่อนสิ้นแล้วค่อยไปรับเมียอันนี้ไม่ผิดนะคะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ประชด ประชันมาระบายที่เราใช่ไหมแต่พอเห็นลูกเรามาแตกต่างนะคะการกระทำของเขาระหว่างกับเราเหมือนเมินเฉยไม่อยากพูดด้วยนู่นนี่นั่นแต่ว่ากับหลานถือว่าเขาโอเคอ่ะเราก็อุ่นใจเนาะพอมาอยู่ตรงนี้ยายจ๋าทำงานกลางคืน ยายจ๋าทำงานกลางคืน นะลูกพูดคำหนึ่ง3 ปีกว่าอยู่ในร้านอาหาร ลูกพูดคำหนึ่งว่าแม่ หนูไม่อยากให้แม่ทำงาน ตอนกลางคืน เพราะต้องอยู่กับป้ากับโอป้าเนาะเขาก็ไม่คุ้นเคยนะคะเชื่อไหมว่าคำพูดลูกเพียงคำเดียวยายจ๋าลุกขึ้นมาอีกวันหนึ่งถามเพื่อนคนแรกนะคะที่เข้ามาอยู่ในเบลเยียมเขาทำงานโรงแรมเนาะว่ามีงานทำไหม ยายจ๋าลุกขึ้นมาสมัครงาน โรงแรม และก็งานโรงพยาบาล2ที่พร้อมกันนะคะสามีฝรั่งไม่เคยหางานให้เมีย เรื่องงานไม่เคยยุ่งมีแต่เมียดิ้นรนด้วยเพื่อนพี่คนไทยด้วยกันนะคะที่ได้งานเนาะ เพราะคำพูดของลูก ในหัวใจก็สงสารแหละเพราะเย็นมาเนาะความอบอุ่นถึงแม้ทุกคนจะดีก็ตามแต่ว่าเด็กก็เนาะต้องการเรียกร้องแม่ถูกไหมแล้วระหว่างนั้นความรู้สึกยายจ๋ากับลูกก็เหมือนกับการมาปรับเข้าหากันใหม่เพราะว่ายายจ๋าก็ถือว่าเป็นคนทำงานตั้งแต่4 ขวบเนาะยายจ๋าเลิกกับพ่อของลูกเมืองไทย4 ขวบ ลูก4 ขวบระหว่างนั้นก็แทบไม่ได้เลี้ยงลูกก็มีย่าเลี้ยงจนโตขึ้นมา4 ขวบก็ไปไว้ให้กับยาย จนลูกมาเนี่ย9 ขวบนะฮะเพราะระหว่าง เอาเลิกกับพ่อของลูกยังไปทำงานโรงงานนครปฐมก็คือส่งได้แต่เงินนะการผูกพันลูกเนี่ยไม่ค่อยจะได้อยู่ดูแลเลยเอาจริงๆก็อยู่แต่กับพ่อกับแม่จน9 ขวบมาก็เหมือนเรามาเรียนรู้นิสัยกันใหม่มีหลายอย่างที่โต้แย้งกันนะแต่ก่อนยายจ๋าก็ยังใช้คำว่าคนเป็นแม่ก็มีการดุกันตีกันอยู่นะคะสมัยนู้นเนาะทีนี้พอยายจ๋าได้งาน โรงแรมยายจ๋าไปโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเนี่ยทำความสะอาดจะเบากว่าโรงแรมนะถ้าทำได้ เพราะว่าเราไม่ต้องทำที่นอนไม่ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเตียงและเตียงโรงพยาบาลเล็กๆเองเห็นปะนะคะแล้วแต่ยายจ๋า ไปและได้งานแต่ไม่ผ่านตรงที่ว่าเราไม่ผ่านหัวใจเราเองตรงที่ว่าต้องล้างห้องผ่าตัดนะอาทิตย์ละครั้งมันจะเจอเลือดเต็มอ่ะห้องคลอดลูกห้องผ่าตัดอะไรก็ตามที่มันมีเลือดอ่ะเรารับไม่ได้เราจะเป็นลมเราก็เลยเลือกไปทำงานโรงแรมเนาะช่วงระหว่างทำงานโรงแรมยายจ๋าก็ยังวิ่งงานเย็นวันศุกร์ ที่ร้านอาหารวันศุกร์เสาร์2 วันที่ร้านอาหารนะคะ เพราะความสนุกกับการได้เงิน มันก็ดีใจนะคะแล้วก็วันหยุดเราในที่ทำงานโรงแรมก็จะมีอยู่2 วันแต่มันฟิกตายตัวไม่ได้เราจะมาบอกว่าเราหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้นะคะมันก็วนกันไปแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าเราทำงานตรงกับโรงแรมเนี่ยมันโรงแรมมันก็จะเข้าสายแต่ก่อนนี้เข้า9 โมงเนาะ9 โมงเช้าเราก็ได้นอนนะสายเราก็ได้ไปทำงานได้นะคะนี่คือชีวิตการอยู่ในต่างแดนการได้ลูกมา เราภูมิใจและดีใจนะสามีเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนหนึ่งเขาไม่มีลูกมาก่อนสองเขารักลูกเราเขาใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่เหมือนปัจจุบันกับฝรั่งน้อยบอกตรงเลยแตกต่างกันมากนะมาเล่าสู่กันฟังเนาะชีวิตอะ ถ้าเรามาจดจ่อไม่จดจ่อเพียงแค่ว่าเราต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาเราสร้างด้วยกัน เงินทองเนี่ยบอกเลยนะสบายใจได้ถ้าเราลุกขึ้นมาช่วยกันหานะคะแล้วส่วนของเรานะยิ่งสบายใจใหญ่ทุกปัญหาเราคุยกับเขาแล้วเขาก็ช่วยแก้ไขหรือให้กำลังใจแต่เรื่องปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยมันอยู่ที่ใจเรานะคะที่จะปลดล็อกยังไงเนาะอันนี้แหละก็มาเล่าสู่กันฟังเป็น EP ที่3แล้วนะคะทุกคน และสิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญการที่มีสามีที่เปิดใจนะคะเราก็จะมีความสุขแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นแรงกระตุ้นจากตัวเราเช่นกัน ไม่ใช่ว่ารอให้เขาเสนอแล้วเราคอยสนอง ฝรั่งบางคน เขาไม่ค่อยพูดเลยเนี่ยผัวยายจ๋าเนี่ยถ้าไม่ถามเขาจะบอกไหม แต่ว่าไปนะเรื่องเกี่ยวกับ เอกสารหรือเกี่ยวกับ เงิน ลดหย่อนผ่อนภาษีหรือว่าได้มาระหว่างเมียมานะเขาก็พูดเองนะที่รักเนี่ยเธอดูนี่นะอันนี้คือความเปิดใจของเขานะคะ พอได้ลูกสาวมาเธอดูนี่นะนี่ตอนเธอมานะได้เท่านี้แต่นี้เธอทำงานครึ่งเวลาฉันโดนตัดไปเท่านี้ พอลูกสาวมาเข้ากับที่ทำงานก็จะได้เพิ่มตรงนี้และเงินเดือนเด็กจะเข้าบัญชีเธอนะมันจะไปเท่านี้เท่านี้ลูกคนแรกเนาะรอบแรกยายจ๋านี่ลูกสาวมาถึงตอนนั้นครั้งแรกเลยเขาก็จะได้รับ90สตาร์ท90ยูโรลูกคนแรกนะคะก็เหมือนกับคลอดใหม่เลยเนาะเดี๋ยวนี้ไม่รู้สตาร์ทเท่าไหร่มาเสริมเติมกันด้วยนะคะ เนาะพอปั๊บกระดาษเอกสารเข้าอำเภอปั๊บลูกสาวเนี่ยเขาก็จะอัตโนมัตินะเพราะว่าแม่เป็นสัญชาติเบลเยียมแล้วลูกแม่คือลูกแม่นะคะไม่ใช่ลูกฝรั่งย้ำลูกแม่คือลูกแม่ไม่ใช่ลูกฝรั่งถ้าเกี่ยวกับสมบัติเขาจะมีสิทธิ์ได้ส่วนแม่ ไม่เกี่ยวกับส่วนฝรั่งนะคะอันนี้ย้ำ เนาะมันไปตามอัตโนมัติเข้าไปจากแม่ และ สามีก็บอกนี่พอลูกได้บัตรปั๊บพอเข้าอำเภอปั๊บเงินเดือนลูก90ยูโรนะก็จะเข้าบัญชีเธอเพราะยายจ๋ามีบัญชีตั้งแต่มาถึงได้1เดือนแรก นี่ก็เป็นข้อดีเงินเดือนที่เข้ามาหาแม่มันเป็นของเงินเดือนเด็กต่างหากแต่เงินที่ไปเสริมเติมนะให้กับพ่อที่ทำงานนะคะอันนั้นแยกออกต่างหากนะทุกคน เนาะ250หรือแล้วแต่เลเวลงานเหมือนกับทางหลวงเขาก็ช่วยเหลือเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายของ คนคนเดียวที่รับผิดชอบครอบครัวนะอันนี้ยายจ๋าพูดผิดพูดถูกขออภัยนะยายจ๋าคิดแบบนี้นะคะเพราะยายจ๋าก้าวแต่งงานมาปั๊บสามีบอกเลยว่าเนี่ยเธอแต่งงานกับฉันเนี่ยฉันได้เงินเดือนเนี่ยบวกของเธอเข้ามา250ฉันพอลูกสาวเข้ามาก็ได้เพิ่มอีก250แต่ตอนที่ลูกสาวมาเนี่ยยายจ๋าทำงาน แจ้งภาษีครึ่งราคาไปแล้วนะคะตอนนั้นเนาะร้านอาหาร ก็โดนส่วนยายจ๋าตัดออกหน่อยนึงก็ยังเหลืออยู่แต่ส่วนของลูกสาวก็เข้ามาแล้วก็เงินเดือน90ยูโรเดือนแรกสตาร์ทนะคะเข้าบัญชียายจ๋าเนาะตั้งแต่เดือนแรกที่ถึงนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ทุกๆคนถ้าอยู่ในเบลเยียมการที่มีลูกไม่ว่ามีลูกคลอดอยู่ที่นี่ถ้าเรามีบัญชีเป็นของตัวเองเงินเดือนตัวเนี้ยก็จะเข้าหาเรานะคะหรือแม่บ้านที่อยู่ที่นี่ ไม่ได้ทำงานมีสามีทำงานคนเดียวบอกเลยลดหย่อนส่วนผลนี้ตรงเนี้ยสามีเขาได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะพูดให้ฟังหรือไม่แต่เลเวลเนี่ยจะเทียบเท่ากันก็ไม่นะคะทุกคนก็เปรียบเทียบอย่างยายปองอ่ะพี่ปองเนี่ยสามีป่วยจากอันนี้เปรียบเทียบคือย่อๆเฉยๆนะจากสามีป่วย พี่ปองเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเท่านะคะ ฝรั่งคนนี้ไปเอาเมียมาจากเมืองไทย มันอาจจะยากแต่สมัยก่อนได้เพราะว่าเขาแฟนสามีพี่ปองนี่มีเมียไทยมาก่อนเนาะอันนี้พูดเฉยๆ เงินเดือนเขาอันนี้คือกะให้ฟังนะคะเหมือนกับว่าเขามีอยู่แล้ว 1,500 ครั้งเงินเดือนป่วย พอแต่งงานที่นี่เพราะพี่ปองเนี่ยเอกสารมาที่นี่แต่งงานที่นี่จดทะเบียนสมรสปั๊บเขาบวกเข้าไปปั๊บ พูดกันแค่200พอได้ลูกสาวมาเอาลูกสาวมาก็บวกเข้าไปเป็น 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ในจุดปัจจัยแต่ส่วนเงินเดือนลูกแยกออกมาอีกต่างหาก แต่ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะพอที่จะเลี้ยงดูตัวเขาได้สบายเพราะว่าค่าใช้จ่ายจิปาถะค่ากินค่าใช้ที่นี่มันไม่ใช่น้อยเพราะจุดเงินเข้าตรงนี้รวมยายจ๋ากับลูกเนี่ยยายจ๋าไม่เคยถามสามีเพราะว่าเรารู้ว่าค่าใช้จ่ายของเขาสูงแล้วเราจะไปคล้องตรงนั้นได้ไงและหนึ่งสิ่งยายจ๋าทำงานเห็นใจ ความรู้สึกเห็นใจมากภูมิใจมากตรงที่เงินเดือนแรกที่เขาให้เราให้เขาแล้วเขาเอาเราไปเปิดบัญชีเป็นของตัวเองเงินเดือนเราก็เข้าบัญชีเรานะคะมันก็เป็นเรื่องที่อุ่นใจและยึดมั่นอยู่คำหนึ่งว่ายายจ๋าต้องยืนอยู่ได้เพราะลูกยายจ๋ามาอยู่ที่นี่และพ่อแม่รอกินรอใช้ในตอนนั้นรอติดตาม EP 4แล้วมาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้จบไว้ก่อน